สวัสดีครับ วันนี้พบกับเซเบียนะครับอยู่ที่บริษัท isuzu นครหลวงสาขาธัญบุรีคลอง 10 นะครับ วันนี้เซเบียมาแจ้งแคมเปญสุดพิเศษเดือนสิงหาคมนะครับ ต้องบอกว่ารถข้างหลังคันนี้เนาะพร้อมแคมเปญโปรโมชั่นสุดพิเศษนะครับ จะเป็นแคมเปญโปรโมชั่นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเซเบียจะพามาชี้แจงรายละเอียดให้ฟังกันได้เลยครับสำหรับรถรุ่นนี้นะครับที่เซลเบียกำลังพามาแนะนำโปรโมชั่นสุดพิเศษนะครับ แล้วก็จะเป็นรุ่น X Series นะครับ เป็นแคมเปญโปรโมชั่นเดือนสิงหาคมนะครับ ถ้าลูกค้าออกรถคันนี้นะครับ ดาวน์ 25%นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวทั้งแคปแล้วก็ 4 ประตูตัวเตี้ย รับดอกเบี้ย 0%นะครับสำหรับรุ่น X Series โปรโมชั่นเดือนนี้ถือว่าคุ้มมากครับ ใช้เงินดาวน์คันนี้ถ้า 25%จะอยู่ที่ประมาณ 28,000 บาทครับ ผ่อนอยู่ประมาณหมื่น ประมาณ 12,000ไม่เกิน 13,000ครับผ่อน 48 งวดลูกค้าจะซื้อรถคันนี้โดยไม่เสียดอกเบี้ยเลยนะครับ ทั้งแคปทั้ง 4 ประตู ถือว่าโปรโมชั่นคันนี้ค่อนข้างคุ้มมากเลยนะครับ รุ่น X Series มีให้เลือกด้วยกันเลือกทั้งหมดต้องการ 2 สีนะครับ มีทั้งสีขาวแล้วก็สีดำนะครับ ถ้าเป็นสีดำราคาก็จะบวกเพิ่ม 7,000 บาทนะครับ ก็จะอยู่ที่ถ้าราคาสีขาว 4 ประตูคันนี้จะอยู่ที่ 831,000 บาทครับ ถ้าเป็นสีขาวจะอยู่ที่ 824,000 บาท ถ้าเป็นสีดำก็คือบวกเพิ่ม 7,000 นะครับสำหรับตัวการดีไซน์ของตัว X Series ครับ ก็พูดง่ายว่าเอาในตัวของเกรด L มาทำตัว X Series เป็นรุ่นพิเศษนะครับ ที่แตกต่างมาก็จะมีเป็นตัวกระจังหน้านะครับ เป็นสีดำตัดด้วยสีแดงแบบนี้โลโก้แดงนะครับ แล้วก็เพิ่มโลโก้ Isuzu X Series ตรงกลางแบบนี้มาให้แล้วสำหรับรุ่น X Series นะครับ ที่โดดเด่นในตัวของ X Series ก็คือจะมีตัวสเกิร์ตหน้ามาให้จากโรงงานแบบนี้นะครับ คุ้มครองให้ด้วยถ้าเกิดอุบัติเหตุรถชนนะครับ เราคุ้มครองให้เพราะว่าตัวนี้ติดตั้งมาให้จากโรงงานนะครับ มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วเหมือนกัน ล้อแม็กเป็นล้อแม็กขนาด 16 นิ้วครับ เป็นล้อรมดำเงาตัดด้วยโลโก้ Isuzu สีแดงนะครับ บ่งบอกว่าเป็นรุ่นพิเศษ มีสเกิร์ตข้างมาให้นะครับ มีโลโก้ X Series ด้านข้างมาให้นะครับ ก็จะสวยงาม กระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะครับ มีไฟ LED ที่กระจกมาให้ ก็พูดง่ายว่าสำหรับรุ่นนี้นะครับ ที่ถ้าลูกค้าออกไปก็คือซื้อรถคันนี้ไม่เสียดอกเบี้ยเลย ถือว่าค่อนข้างคุ้มมากดาวน์ 25% ใช้เงินออกรถอยู่ประมาณ 200,000 นิดๆนะครับ ผ่อน 12,000 ปลายๆนะครับ เสียซื้อรถคันนี้เสียแค่ราคารถนะครับ ผ่อน 48 งวด หรือว่าถ้าลูกค้ามีงบในการดาวน์ที่น้อยลงก็สามารถทักมาคุยรายละเอียดกับเซลเบียร์ได้นะครับ อยากกระดาวน์เท่าไหร่อยากผ่อนแบบไหน หรือว่าอยากต้องการแบบแต่งพร้อมออกจากศูนย์เลยแต่งจัดทรงล้อแม็กอะไรอย่างเงี้ยเรามีให้เหมือนกันนะครับสำหรับตัวดีไซน์ไฟท้ายก็เป็นดีไซน์ไฟท้ายแบบใหม่ 3 ชั้นแบบนี้นะครับในรุ่นของตัวโมเดล 2025 นะครับแต่ว่าตัวนี้ยังเป็นตัวยูโร 4 เนอะสำหรับรุ่นนี้เรามาจัดแคมเปญโปรโมชั่นเป็นดอกเบี้ยสุดพิเศษคือ 0%ดาวน์ 25%ส่ง 48 งวดนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเกรด X Series ครับก็จะไม่มีตัวกันชนท้ายมาให้นะครับ เราจะเป็นตัวสเกิร์ตปิดท้ายมาให้แทนนะครับ ก็จะสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับ งานก็ละเอียดมากแล้วก็เป็นโลโก้ ISUZU สีแดงแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านขวาก็จะเป็นตัว สัญลักษณ์โลโก้รุ่น X Series นะครับ ก็คันนี้ลูกค้าจะรับรถวันอาทิตย์นี้แล้วนะครับ เลือกเป็น แคมเปญสุดพิเศษเลย ถ้าใครสนใจอยู่ครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวแคป4ประตูของตัวรุ่น X Series เองอะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าค่อนข้างคุ้มนะครับ ถ้าลูกค้ามีงบในกำลังในการดาวน์นะครับ ใช้เงินดาวน์แค่ 200,000 ลูกค้าซื้อรถคันนี้ไม่เสียดอกเบี้ยเลยสักบาทครับ ค่อนข้างคุ้มเนาะแล้วก็ถ้าลูกค้าเซ็น เป็นของไฟแนนซ์ของ Isuzu Leasing อย่างเดียวนะครับ แล้วก็ มาอธิบายตัวรายละเอียดตรงนี้หน่อยแล้วกันครับสำหรับตัวเซ็นไฟแนนซ์ของ Isuzu Leasing ตรีเพชรนะครับ เราจะขยายตัว warranty ให้จาก 3 ปีแสนโลเป็น 5 ปี หรือ 160,000 กิโลครับ ต้องบอกก่อนว่า คุ้มแล้วก็คุ้มโคตรคุ้มครับ ถ้าซื้อรถคันนี้ไปเราดูแลรับประกันตัวหลังการขายให้เป็น 5 ปีหรือ 160,000 กิโลก็ ตรงนี้ถ้าลูกค้าทำเพิ่มก็เสียประมาณ 5-6,000 นะครับ แต่ว่าตัวนี้ลูกค้าได้ไปฟรีๆเลยเซ็นของไฟแนนซ์ของตรีเพชรดอกเบี้ย 0%นะครับ ย้ำว่าดอกเบี้ย 0%จริงๆนะครับซื้อรถคันนี้ไม่เสียดอกเบี้ยเลยนะครับ ก็ฝากรุ่นนี้ไว้อ้อมอกอ้อมใจลูกค้าด้วยแล้วกันสำหรับลูกค้าที่แบบแนวสไตล์สายซิ่งสายแบบว่าอารมณ์สปอร์ต ตัวนี้ตอบโจทย์ครับลูกค้า ซื้อรถคันนี้ดาวน์ 25%ไม่เสียดอกเบี้ยเลยย้ำนะครับว่าไม่เสียดอกเบี้ยเลยจริงๆนะ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถทัก inbox มาสอบถามครับกับที่ปรึกษาการขายเซลเบียร์ได้เลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์ติดต่อ 089-897-9862 นะครับ ก็ฝากช่องทาง สายด่วนไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ถ้าใครสนใจก็โทรมาสอบถามได้แล้วกันครับ สำหรับคลิปหน้าเซลเบียร์จะพามาชมรุ่นไหนอะไรยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับ สวัสดีครับ